ตัวนี้นิดนึงเทคนิค พี่ก็บิดตัวนี้ลงหน่อย คือให้มันล้างด้านข้างล่างด้วยนึกออกไหมอ่าพี่ก็บิดให้มันลงหน่อยถ้าหน้าตรงพี่ก็บิดให้ให้มันตรงนี้พี่ก็บิดตื้อ ตื้อพี่ก็เดินอย่างเงี้ย เดินเดินงานอย่างเงี้ย
สาธิตการล้าง
เนี่ย
ตู้แอร์รถยนต์นะฮะ
เนี่ย เดินงานเดินไป
ของร้านของทางร้าน
เดินเข้าเดินออกเงี้ย
KD Ultimate นะฮะ
เพื่อเพื่อให้มันทั่วถึง
วันนี้พี่
เพื่อให้ความสะอาดมันทั่วถึง
พี่มานิดเซอร์วิสนะครับ ซื้อเครื่องไป ซื้อ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
KD Ultimate รุ่น สามหกเก้า นะครับ ขอบคุณนะครับ
เนี่ยพี่แล้วพี่ดูเสียงน้ำฉีดมันแรง เห็นไหม พี่ฟังเสียงน้ำเนี่ย
ตอนนี้ช่างไกด์นะครับ ทำการสาธิตอยู่นะครับ
อ่ะเนี่ยหมดได้ไหมพี่สิบลิตรหมดแล้ว